ไบโพล่าจะกินค่ะทุกคน อาร์เซนอลยิงไม่ได้สักประตู แต่เฉือนชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปแบบหืดจับนะคะ จากการทำเข้าประตูตัวเอง คือก็ดีใจนะคะที่ชนะแต่แบบ เฮ้ย ทุกคน นี่ทีมอันดับสุดท้าย แพ้มา 8 นัดติดแล้ว แล้วเราเกือบเสมออะยิ่งครึ่งแรกนี่หนักเลยนะคะ เจาะวูฟแทบไม่ได้ วูฟสวนกลับยังดูมีลุ้นได้ประตูมากกว่าเราอีก พอมาครึ่งหลังบอกเลยโคตรง่วงค่ะทุกคน เกือบหลับ จนได้ลูกแรกจากลูกเตะมุมของซาก้านะคะ ที่เด้งโดนหลังโกลของวูฟเขาเข้าประตูไป หลังจากนั้นก็เลยเริ่มตื่นค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าทีมเราเล่นดีมีโมเมนตัมนะ แต่ว่าเพราะเครียดค่ะ ยิ่งช่วงก่อนโดนตีเสมอเนี่ยอาร์เซนอลเราตั้งรับเต็มตัวนะคะ ในใจคือหวาดเสียวมาก คือคิดอยู่แล้วว่าจะยันได้จนจบหรอ สุดท้ายมันโดนจริงๆอะ่ะ ยังดีที่กลับมาได้จากการทำเข้าประตูตัวเองของวูฟอีกครั้งนะคะ บอกเลยว่าหืดขึ้นคอค่ะเกมนี้ โชคดีมากๆที่ยังเก็บ 3 แต้มได้ ที่เสียหายเนี่ยก็น่าจะเรื่องนักเตะเจ็บอีกแล้วค่ะ เบนไวท์โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ครึ่งแรก คือที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มดีกำลังดูเพลินอ่ะทุกคน พอขาดเขาไปผักว่าความหวือหวาก็หายไปเหมือนกันนะ เกมนี้เกมรุกอาร์เซนอลเราก็เลยกลับไปหนักขวาอีกแล้วนะคะ ทิมเบอร์ที่โดนโยกกลับมาฝั่งขวาหลังไว้เจ็บไปเนี่ยก็ยังต้องช่วยซาก้าทำเกมรุกเนาะยังที่ฝั่งซ้ายเนี่ยครึ่งหลังพอทอสซาลงมาก็เลยดูมีอะไรขึ้นมาบ้าง ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ รอดูนัดหน้าถ้ามีคาราฟิโอรี่กลับมาหวังว่าจะดีขึ้นค่ะ ส่วนเซนเตอร์แบ็กวันนี้ก็โอเคค่ะ ตัดบอลอะไรดีแต่ว่าถ้าเรื่องลูกกลางอากาศอะคือยังไงก็ยังคิดถึงกาเบรียลอะส่วนแดนกลางค่อนข้างกริบแม้ครึ่งแรกอะพอครึ่งหลังเปลี่ยนตัวใหม่ลงมาแล้วถอยไรซ์ไปยืนต่ำเล่นตำแหน่งเบอร์ 6ก็ดูดีขึ้นหน่อย ดูมีส่วนร่วมกับเกมขึ้นหน่อย ส่วนแนวรุกวันนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรซาก้าแบกค่ะ จบเหนื่อยอะวันนี้ทุกคนคือไม่ว่าจะเจอทีมอะไรเราไม่เคยดูอย่างสบายใจอีกต่อไปแล้ว เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันแยกย้ายไปนอนก่อนแล้วกันค่ะวันนี้ปวดหัว